แต่ทีนี้ฮะ
อ๋อ เออ
ผมอยากให้ทันครับเป็นผู้ดำเนินรายการ ทั้งหมดเลยครับได้ไหมครับ
จริงๆเรื่องโปรโมท EGAT TV อ่ะพี่ก็คิดไว้อยู่แล้วนะแต่ว่าทันอ่ะจะไหวเหรอ
มันก็ต้องลองดูหน่อยครับพี่
รู้ไหมกว่าพี่จะจัดได้เนี่ยมันต้องใช้เวลานะทันไหวจริงๆเหรอ
ให้ทานที่มีข่าวดีมาบอก
ครับ
คือวันนี้เนี่ยเราจะทำการโปรโมทรายการ EGAT TV ของเรา
ใช่ครับ
นะ โดยที่เราจะโปรโมทผ่านทางเสียงตามสายเมื่อกี้ที่คุยกับพี่จ๋าไปแล้ว
ครับ
เขาให้ช่วงท้ายของรายการเขา
ก็ดีนี่ครับ
อ่าแล้วทีนี้พี่จะให้ทันเนี่ยเป็นคนดำเนินรายการตอนท้ายหมดเลย
อ่าใช่
เรียกได้ว่าเป็นตัวเอกของการจัด ครั้งนี้
คุณกำลังรับฟังเสียงของดีเจธันวาราศีพิจิกนะครับ วันนี้ก็มาทำหน้าที่แทนดีเจพี่จ๋านะครับ เพราะว่าดีเจพี่จ๋าเนี่ยติดธุระไม่สามารถมาทำงานได้ในวันนี้นะฮะ ท่านผู้ฟังไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวล ว่าจะไม่ได้รับฟังสิ่งน่ารู้สาระดีๆ
ไขโทรมาก็รีบๆขังโป้ย เอ้ยฮัลโหลคัง
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่
เรื่องใหญ่อะไรแล้ว
เรื่องใหญ่เลยเนี่ย รู้ป่ะวันนี้วันอะไร
เรื่องอะไร
วันนี้วันอะไรรู้ไหม
วันนี้วันแซยิดพ่อคังเหรอ
โอ้แซยิกบ้าเลย วันนี้ครับ
อ้าววันอะไร
วันสัปดาห์รณรงค์รักสิ่งแวดล้อม
อ่าแล้วไง
รู้เรื่องมะเนี่ย
แล้วมาทำไมอ่ะ
ผมได้ ผมได้ข่าวมาพี่ ว่าพี่ตุ๋ยอ่ะเขาส่ง spy เข้ามาสอดแนมดูการทำงานของพวกเรา
สอดส่ง spy ดูการทำงานของเรา
ใช่
ดูที่ไหนอ่ะงานงานอ๋องานนี้ป่ะเนี่ยนี่ใต้ใต้โดมขาวเปล่า
โดมขาวพี่ตุ๋ยส่ง spy เข้ามาหาพวกเรา
โอ้นี่เออเว้ยเขาจัดบูธเพียบเลย เหรอ
เออ พี่ระวังตัวด้วยนะโอ้โหเป็นห่วงนะเนี่ย
มั่วเปล่า
ไม่มั่วโอ้โหผมชัวร์อยู่แล้วข่าวผมอะ
เฮ้ยโอ้ยอย่างนี้โดนพี่ตุ๋ยนะเนี่ย
เออก็โดนนะดิ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคังใจเย็นๆพี่มีแผน
มี มีแผนเหรอแผนอะไร
รับรองรอดฮะ
แผนยังไง
มี spy ใช่ไหม
เออ
เราก็เสนอหน้าไปให้ spy เห็นบ่อยๆในงานไง
รู้เหรอใครเป็น
นะ
spy อ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะเสนอหมดเลยมีใครในงานเสนอหน้าให้หมด
อ้าวตามใจ
เออเสนอไปนั่นแหละเดี๋ยว spy ต้องเห็นทีนี้
แล้วแต่
พอ spy เห็นเราใช่ไหม เขาก็รู้สึกผิดแล้วก็ต้องเดินมาบอกเราว่าโอ้ยน้องครับพี่พี่พี่ขอโทษนะน้องนะเออ
เออเออเอาเหอะพี่
พี่พี่ไม่น่ามา spy น้องเลยพี่ไม่น่ามาสอดแนมเลยพี่พี่ขอโทษจริงนะเรียบร้อยสบายอยู่แล้วงาน
เออเออเออ ครับ แล้วแต่พี่
งานถนัดพี่เสนอหน้าเนี่ย
เอ้ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องวางก่อนพี่ติดติดภารกิจอยู่ฮัลโหล
ภารกิจอะไรเอ้ยคังคังภารกิจอะไรไปไหนไปไหนเนี่ย
ฮัลโหล ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ ฮัลโหล
โดดงานใช่ไหม โดดงานใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่บอกโอ้ย โดดงานแน่นอนคังเดี๋ยวก่อนโดนแน่โดนพี่ตุ๋ยแน่คัง
พี่จ๊อบ ไงแกล้งผมมาเยอะ เอาคืนรู้เลยเป็นไง ฮะทำน้องเอาไว้หลายครั้งแล้วเดี๋ยวน้องเอาคืนรู้เลย สปง spy ไม่มี โอ้ตายแล้วงงเงี้ยงงเงี้ยโอ้เดี๋ยวพี่ส่งคนมาช่วยเลย โอ้ ต้องเสนอหน้าเสนอหน้าเยอะๆให้ spy เห็น spy เห็นแล้วดมไม่ว้าย
จ๊ะ
ลิตา
อะไรแล้วกีทำไมอะคะ
ตกใจดิอยู่ๆโผล่มาแล้วแต่งตัวอะไรดำเมี่ยมนึกว่าขนมเปียกปูน
อะไรคนสวยขนาดนี้เปียกปูนอะไรล่ะ
มาทำอะไร
ก็มาหาจ๊อบไง ไม่เจอจ๊อบมาตั้งนานนานคิดถึงคิดถึงอ่ะ
อืมไม่ต้องมาก็ได้คนจะทำงานทำการกัน
ทำไมอ่ะ ไม่ได้หรอกหัวใจมันห้ามกันไม่ได้จริงๆอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ยแล้ว ไม่มีงานทำเหรอ
อะไร ก็บอกว่าวันนี้ว่างว่างว่างก็จะมาหาไงเล่า
ไม่ต้องมาก็ได้ไหม
วันนี้จะมาช่วยเลยนะ อุตส่าห์เป็นห่วงเห็นทำ EGAT TV ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเห็นทำเป็นครั้งแรกก็คนก็คงอุตส่าห์เป็นห่วงอ่ะ จะมาช่วยเช็คเรตติ้งแค่เนี้ยทำไมต้องปฏิเสธความหวังดีหืม
โอ้ย แล้วจะช่วยยังไงเล่า
ก็อ้าวเขาบอกตรงนี้มีงานไม่ใช่เหรอคะวันนี้
ใช่
ใช่ไง มันก็เป็นโอกาสอันดีใช่ไหมคะ คนมารวมตัวกันเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปสัมภาษณ์ แล้วก็ถามว่าเขารู้จัก EGAT TV ไหมรู้สึกยังไง เป็นการเช็คเรตติ้งไปในตัวไง ดีไหม
คือลิตาจะไปสัมภาษณ์เหรอ
เออ ได้ช่วยได้วันนี้ว่าง
เอ้าเฮ้ยเข้าทางเลยเนี่ย
ชิป้า
เอ้ยเดี๋ยวลิตา
จะได้อยู่ด้วยกัน
เอ้ยเดี๋ยวลิตาไปสัมภาษณ์ใช่ไหมแล้วเราก็จะเสนอหน้าออกกล้องเยอะๆเสนอเยอะๆ
อืม เสนอหน้าทำไม
spy จะได้ไม่เออไม่ไม่ไม่มีอะไรก็นั่นแหละลิตาสัมภาษณ์เลยเดี๋ยวเขาไปสัมภาษณ์เลยจะจะเข้าเหมือนกันพอดี
คือเราเปิดตัวเลยนะในความสัมพันธ์เราเลยนะ
ในงาน อ่าไปด้วยกันเลยสองคนนะ
เอ้ยจริงเหรอ
ช่วยกันช่วยกัน
ไปดิไปดิไป
ไปเลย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 
เอ้ยโอบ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 เยอะๆโอบเยอะๆอะไรโอ๊ย
ข้างบนเลยขึ้นไปสัมภาษณ์ข้างบนรับรอง
สวัสดีค่ะ
อยู่ข้างบนนะ spy เห็นชัด
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออขึ้นไปเลย
สัมภาษณ์เขาเหรอ
ไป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 
เดี๋ยวค่ะ ข้างบนรับน้ำหนักได้กี่คนคะ ขึ้นได้แน่นะคะ หางานให้แล้วไหมล่ะเนี่ย
ไปเลย
ขึ้นยังไงอะเดี๋ยวดิ
นี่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  นี่บันไดบันได
พี่ขึ้นไปตรงนี้เลยใช่ไหม อะไรคะ พอแล้วค่ะคุณจ๊อบ
อะไร
ขึ้นมาถึงนี้พอแล้วค่ะ
เอาสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์ไปเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะเราก็ขึ้นมาอยู่บนรถตรวจสภาพอากาศนะคะ ของทางกฟผแล้วนะคะ ตอนนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทั้งสามคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อหน้าตาแต่งมาเหมือนเตรียมออกทีวีเลย อยากรู้ว่ารู้จัก EGAT TV กันไหมจ๊ะ
อืมรู้จักครับรู้จักรู้จักแต่ไม่ได้ดู
ตอบมาตรงๆอะไรเมื่อกี้ ทำไมพี่ถึงไม่ดูคะ
<laughs> โอ้งานเยอะครับ
งานพี่เยอะเหรอคะแล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้ในเวลานี้คะเอ๊ะนี่กี่โมงฮะ
อืม อ่ะฮะ
สิบสิบโมงยัง
นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของ
เออเออ
โอ้โอ้นี่เป็น
งาน
ส่วนหนึ่งของงานเออถูกเกณฑ์มา
ส่วนหนึ่งของงาน งานของพี่เป็นอะไรนะคะ
อ่าก็ส่วนใหญ่ก็ตรวจวัดคุณภาพอากาศอะไรเงี้ยครับ
อ๋อตรวจวัดตรวจวัด
ครับ
ตรวจวัดคุณภาพอากาศใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วอยากรู้ว่าเคยเคยเจอคนนี้ไหมคะ
ก็ไม่เคยเจอเลยครับ
ไม่เคยเห็นเลยหน้าตารู้สึกไงบ้างคะเห็นครั้งแรก
เคยเห็นในเมลอยู่
ประทับใจมาก
ประทับใจไหมคะพี่
แปลก
เห็นหน้าเขาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
หลงรักแล้วเนี่ย
โอ้ยครั้งแรกรับรองรักเลยทีเดียว พี่คะชีวิตเรายังต้องดำเนินไปอีกไกลพี่อย่าคิดสั้นนะคะ และสำหรับ EGAT TV เนี่ยคิดว่าอะไร ฮะ
อะไร
เหมือนเหมือน spy ไหม
คนไหน
คนนั้นน่ะ
คนนู้นเหรอ
เออเออเออเหมือนไหมเหมือนไหม
นู้นเหรอ คือว่าตอนนี้เนี่ยค่ะ
มีอะไรกัน
กำลังหา spy กันอยู่
โอ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
โอ้ยเอาเหรอ
อย่าบอกเขาสิ
เอาเหรอเขาห้ามบอกเหรอ
เดี๋ยว spy รู้ตัว
อ๋ออ๋องั้นจบละแล้วอยากรู้ว่ามีคำถามหนึ่งอยากถามมาก คิดว่าองค์กรที่เราอยู่ในตอนนี้แผนกที่เราอยู่ตอนนี้รักษาสิ่งแวดล้อมไหม
มารักษานะคะ
แน่นอนทางด้านไหนนะบอกหน่อยสิ
ทุกด้านเลย
หรอมีอะไรบ้างกิจกรรมอะไรบ้างที่ทำให้รู้สึกว่าโอ้องค์กรของ
เรามีกิจกรรมตลอดปีเลยนะ
เช่นอะไรมั่งนี้
เช่นอะไรนะเรามีอะไรนะ ซี เอส อาร์ มีอะไรเราเราเออใช่
มีงาน ซีเอส อาร์ ตลอดปีอย่างวันนี้ก็มีไปปลูกป่าชายเลน
บอกเลยว่าที่นี่มี ซี เอส อาร์ อาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยทีเดียว
ใช่
แล้วยังไงต่อปลูกต้นไม้ไหม
ปลูกวันนี้เราไปปลูกที่บางปะกงนะ
อ๋อนี่จะไปบางปะกง
ใช่ไปบ้านก็ไปกันแล้ว
เอาก็ไปกันแล้วแล้วเราอยู่ทำไมตรงนี้
ใช่ เรารับหน้าที่ตรงนี้เราก็ต้องแบ่งสรรงานกันให้เรียบร้อย
เอาเราตกลงเดี๋ยวไปบางบางปะกงไหม
เดี๋ยวไปตอนเย็นนะ
อ๋อแล้วไปตอนเย็นนั้นเขาก็กลับกันหมดแล้วนี่
เราไป standby
เอาไปจะเต้นใบรออะไรนะ
ไปเก็บงาน ไปเก็บงานที่เหลือ
ไปเก็บงาน มีคำถามอีก
มีมีคนนี้
อะไรกันนะฉันอยากจะรู้บ้างอะ
อะไร คืออะไร